ฝากกดติดตามช่องโรงกลึงโก๋กอก Tomorrow ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เรามาทำขาดูฮานนะครับ ทำให้เป็นที่จับปั๊มดูฮานนะครับ เราก็ใช้มิเนียมก้อนอย่างนี้นะครับมากัด
ไอ้เหี้ยเมื่อคืนต้มแบบ
กัดให้เป็นรูปอย่างนี้ ใส่ดูฮาน นี่นะครับเราจะกัดให้เป็นรูปแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อใส่กับประกบแฮนด์ก่อน มันก็ทำยากอยู่นะครับ ทำยากอยู่พอสมควร เนื่องจากของดูฮานมันเป็นเบรก
อยากเจอคิดถึงคิดถึงบอกไม่มีตังค์นะ อืมอยากเจอ
ตัดให้เป็นรูปนี้นะครับนะครับ ตัดมาเป็นรูปอย่างนี้แล้วครับ จากมิเนียม นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ
อาชีพนี้แม่งน้อย ไม่มีคนแย่งมันทำ
นี่ครับถ้าเราตัดเสร็จเราจะได้รูปทรงแบบนี้ครับ ใส่รถเวฟปั๊มดูฮาน นี่ครับ เดี๋ยวไปดูตอนใส่กันดีกว่าครับ นี่แหละครับมาชมเลยครับ ถ้าทำเสร็จแล้วเราจะได้เป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับดูฮาน ตัวจับดูฮาน ก็ค่าทำก็หลายตังค์อยู่ครับชุดเนี้ย ก็ต้องมี หลักสี่ถึงหลักห้าพันครับ ค่าแรง รถคันนี้ก็สวยนะครับ เดี๋ยวไว้ว่างๆผมจะมารีวิวให้ดูครับคันนี้